เจงวิไลลักษณ์ภรรยาพีททองเจือเคลื่อนไหวถึงมิย่าหลังเลิกอชิทายาทฟลุกโบ ทำเอาบรรดาขาเผือกหูผึ่งเมื่อทางด้านเพจจับโป๊ะดาราได้ออกมาโพสต์ใบ้คู่รักรุ่นเด็กเลิกกันแล้ว เพราะทางด้านพ่อฝ่ายหญิงโทรด่าฝ่ายและฝ่ายชายไปฟ้องแม่จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ แถมวงในยังบอกอีกว่าผู้ชายแอบคุยกับหน้ากากผักขมปี ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนโยงไปที่คู่รักทายาทตระกูลดังอาทิลูกชายฟลุกเกริกพลโบชยาดา และมิย่าลูกสาวพีททองเจือและเจงวิไลลักษณ์ต่อมาพีททองเจือหลังลูกสาวน้องมิย่าโดนโยงข่าวเลิกอาชีทายาทฟลุกเกริกพลโบชยาดา โดยทางด้านพีททองเจือได้ออกมาโพสต์ถึงลูกสาวน้องมิย่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาว่า go at มิยะทองฉัว you got this it's in your ดี เอ็น เอ ดับเบิลยู เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโตโยต้ากาซูเรซิ่งมอเตอร์สปอร์ตและขอบคุณหมวกสวยๆ ฝีมือแอดฮักสติกเกอร์ custom สุดยอดมากๆครับสนใจทักเลยล่าสุดทางด้านเจงวิไลลักษณ์ภรรยาพีททองเจือเคลื่อนไหวถึงลูกสาวน้องมิย่าหลังเลิกน้องอาชิ โดยทางด้านเจงวิไลลักษณ์ได้โพสต์คลิปของลูกสาวน้องมิย่าพร้อมระบุข้อความหมวยเท่สุดๆไปเลย เก่งมากๆพรุ่งนี้วันแข่งแล้วสู้ๆนะมีสติสมาธิสนามแรกในการแข่งก็เจอสนามยากเลยเป็นการเริ่มต้นที่ดีของอาชีพนักแข่งรถสาวคนเก่งของมี fighting เครื่องหมายสี่เหลี่ยม love you